ทำประกันภัยรถยนต์กับทิพยประกันภัยดียังไงดูนี่ค่ะ
หืมรถชนครับพี่
เดี๋ยวแม่โทรเรียกประกัน ฮัลโหล มาไว
น้ำครับ
ใส่ใจ
ไม่มากเรื่อง ต่อเลยค่ะ
ทิป Smart Assist บริการพิเศษ พร้อมดูแลคุณทุกสถานการณ์
ครบทุกประกันภัยรถยนต์จากทิพยประกันภัย ชั้นหนึ่งเริ่มต้นเพียง สี่พันเก้าร้อย บาท
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับรายการธรรมะธัมโมโง่กันอยู่ได้ ไม่ต้องการกล่าวว่าร้ายใครแต่ต้องการฉุดกระชากลากใจให้ชาวพุทธทั้งหลายตื่นรู้จากความไม่รู้ ไปสู่ความรู้แจ้งในความจริงตามธรรมชาติตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ สั่งสอนพวกเรา การรู้ แจ้งที่ว่า คือการรู้แจ้ง ตามความเป็นจริงของธรรมชาติ ความหมายในธรรมะนะครับ ที่ผมอยากจะสื่อสารกับท่านผู้ชม โดยเฉพาะท่านที่เบื่อหน่าย กับสภาพ ของการเวียนว่ายตายเกิด เห็น ตระหนักในทุกข์แห่งการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร จะเป็นคนรวยคนจนล้วนต้องเกิดแก่เจ็บตาย ความทุกข์ใจทุกข์กายที่ เสียบ ทิ่มแทงเข้ามาเกิดขึ้น กับทุกทุกคน นะครับ และนี่ยังดีนะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ถ้าหากไปเกิดอยู่ในทุกขติไปเป็นเดรัจฉานไปเปรตอสุรกายสัตว์นรกไม่ยิ่งหนักกว่านี้หรือ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่ ผมนำมาเรียนแลกเปลี่ยน ก็เพื่อ การ ที่จะเดินเข้าสู่หนทาง แห่งการไม่เวียนว่ายตายเกิดจากประสบการณ์ตรง เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ตรงที่ปฏิบัติมานะครับ ถึงเวลานี้ก็จะสามสิบปีแล้วนะความหมายของคำว่าปฏิบัติมา การปฏิบัติธรรมนะครับ ไม่มีคำว่าผิดหรอกครับ แต่ มันมีทางที่ตรงนะกับทางที่ต้องเดินลดเลี้ยวเคี้ยวคดหน่อยถ้าเราไม่เข้าใจ ในหัวใจคำสอนของพระพุทธศาสนาหรือ หัวใจในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้อุบัติขึ้นมาด้วยความเสียสละอย่างมากมาย มหาศาลเกินจะพรรณนาได้นะครับเพื่อมาสอน เรา ให้เข้าใจความจริง ว่า สรรพสิ่งทั้งหลายที่อุบัติขึ้นตามธรรมชาตินั้น มัน อย่าไปยึดมั่นถือมั่น มันไม่ดำรงคงตัวตนอยู่อย่างนั้นมันจะเปลี่ยนแปลงจากรูปแบบหนึ่งไปสู่รูปแบบหนึ่งเสมอนั่น เป็นหัวใจ ของพระพุทธศาสนา ดังนั้น จากหัวใจอันนี้นะครับถ้าเรามาถอดนะครับว่าไอ้สิ่งที่ดำรงอยู่จริงตามธรรมชาติและมันจะต้องเปลี่ยนแปลงจากรูปแบบหนึ่งไปสู่อีกรูปแบบหนึ่งรูปแบบใหม่เสมอที่เราเรียกว่าอนัตตาเนี่ย เราก็มาดูความจริงของทุกสรรพสิ่งครับมันดำรงอยู่อย่างนั้นจริงๆโดยเฉพาะความจริงที่เรา จับต้องได้ ในแง่ของวัตถุ เพราะนั่นคือ ตาเรามองเห็นนะครับหูเราได้ยินนะ จมูกเราได้กลิ่นลิ้นเราได้สัมผัส ร่างกายนะครับได้ เรียนรู้เย็นร้อนอ่อนแข็งนะครับ สิ่งเหล่านี้มันเข้าใจได้ง่าย เมื่อเราสัมผัสและเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของมัน นะครับของอร่อยกินเข้าปากไปสัมผัสกับลิ้นโอ้โหพอเคี้ยวลงลำคอคายมาดูสิครับมันก็ เราเห็นแล้วว่า ความจริงมันคืออะไรกลิ่นหอมแป๊บเดียวก็หายกลิ่นเหม็นเข้ามาแป๊บเดียว ก็หายแต่ไม่ว่ากลิ่นหอมหรือกลิ่นเหม็น มันเป็นกลิ่นที่เราไปยึดกับสมมุติ ของมัน คำว่าหอมก็สมมุติคำว่าเหม็นก็สมมุติเพียงแต่ ความจริงก็คือ เมื่อจิตนะครับขันธ์เราไปสัมผัสเรา ไปยึด เอาสิ่งที่ไปสัมผัสนั้นว่าเราชอบ หรือ เราไม่ชอบ นี่ คือ ธรรมะ มาดูต่อไปว่า ไอ้สาเหตุนะครับแห่งความชอบไม่ชอบนะครับ เพราะการที่เราไปสัมผัสมา มันส่งผลยังไงต่อเนื่องมันก็ส่งผล ให้เรา ไป ปรุงแต่งมัน จากการยึดมั่นในความชอบไม่ชอบการปรุงแต่งที่ว่าก็คือ อยากได้มา ไม่อยากได้มา ได้มาก็ดีใจไม่ได้มาก็เสียใจโกรธ เคืองนะครับเกิดความรุ่มร้อนนะครับ รุ่มร้อนเสร็จนะครับ อาจจะต้องด่าว่าใช้วาจาหยาบๆออกไป นะครับหรือกระทำด้วยกายนะ โอ้โหเข็นฆ่ากัน นะครับทำร้ายกันช่วงชิงกัน มันก็เกิดขึ้น มาตามลำดับ ก็หลังจากที่ จิตมันปรุงแต่งขึ้นกลายมาเป็นความคิดก็กลายมาเป็นวาจาก็กลายมาเป็นการกระทำนี่แหละคือสาเหตุ สาเหตุเหล่านี้ล้วนพาให้เรา เวียนว่าย ตายเกิดนะครับเพราะการเกิดของเราเป็นไปตามกรรม พระพุทธเจ้าสอนไว้อย่างนั้น หัวใจ แห่งคำสอน ต่อมาที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือ แล้วทำอย่างไรล่ะ ที่ให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เรารู้แล้วว่าการเวียนว่ายตายเกิดเป็นทุกข์รู้แล้วว่าสาเหตุของการเวียนว่ายตายเกิด มาจากอะไรรู้แล้วว่าสามารถที่จะดับการเวียนว่ายตายเกิดได้ มัน ท้ายที่สุดก็ต้องมาถึงบทสรุปแห่ง วิถีทางปฏิบัตินะครับ เรายินพ่อแม่ครูอาจารย์สอนมานะครับ พระพุทธเจ้า ได้ บอกกับพวกเราว่า หัวใจของพระพุทธศาสนาคือ ละเสียซึ่งบาปทั้งปวง ยังกุศลให้ถึงพร้อม ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ สามหัวข้อสั้นๆนี้นะครับ มันคือ หัวใจ แห่งการปฏิบัติให้หลุดพ้น นะ ใครจะเรียกอะไรก็ตามแต่มันจะมีศัพท์ภาษาสมมุติที่จะมาเรียกกันแต่ผมจะเรียกว่า นี่คือ นะครับ หนทางแห่งการ ที่เราทั้งหลายจะต้องมาบริหารจิต คำสอนพระพุทธเจ้า คือการบริหารจิต ข้อแรก ละเสียถึงบาปทั้งปวง ก็หมายความว่า จิตใจของเรานะ ไม่คิดไปเบียดเบียน ผู้อื่นชีวิตอื่น และเมื่อคิดแล้ว ไม่ลงมือกระทำ ด้วยคำพูดด้วยร่างกาย นะ พอเป็นแบบนี้ จิตใจมันก็โปร่ง ยังกุศลให้ถึงพร้อม นะ มันความหมายกว้างมากนะถ้าเราดู กุศลกรรมบทสิบเนี่ยครับความจริงมันคือการ ไม่ ทำความชั่วทั้งกายวาจาใจ อีกนั่นแหละ มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นะครับเราอาจจะพูดเรื่องทานไปบ้าง แต่ การทำทานที่เป็นกุศลจริงๆจะต้องหมายถึงการให้ โดยไม่ได้หวังผล อ่ะ เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อหนึ่งหรือข้อสอง ทั้งสิ้นทั้งปวงล้วน พา ให้จิตใจเรา โปร่งใส ไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะครับมีเมตตากรุณาต่อผู้อื่นเห็นไหมจิตมันมีแต่ความเบิกบาน นะครับ สุดท้าย ชำระจิตใจบริสุทธิ์ อ่ะ แปลความหมายว่าไงนะครับในทางปฏิบัติจากประสบการณ์ของผมนะครับ ก็ต้องเรียนท่านผู้ชมแบบนี้ความจริงเนี่ยผมเวลา แลกเปลี่ยนเรื่องธรรมะท่านผู้ชมเนี่ยพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการใช้ศัพท์ภาษาบาลีแต่นี้อาจต้องใช้หน่อยก็คือเราจะต้องเรียนรู้ รู้จักขันธ์ห้าขันธ์ห้าก็หนึ่งร่างกายเรานะครับอีกสี่ก็คือวิญญาณเวทนาสัญญาสังขาร แปลว่าอะไรวิญญาณก็คือ กระบวนการการรับรู้นะเป็นการทำงานของจิตอย่างหนึ่ง พอรู้ เสร็จเนี่ยนะครับมันจะรู้สึก ตามมาชอบไม่ชอบเฉยๆหลังจากนั้นมันก็จะจดจำเอาไว้แล้วก็ไปสู่ขั้นตอนที่สี่ก็คือการ ปรุงแต่งนะ กระบวนการทั้งสี่อย่างของจิตนี้มันจะมาสัมพันธ์กับขันธ์ที่ห้าก็คือร่างกายเพราะเราไปยึดตัวตนเป็นร่างกายยึด แล้วก็เอามาคิด นะ คิดแล้วก็ไปยึดมันวนเวียนอยู่แบบนี้ ความหมายของการวนเวียนนี้มันจะเกิดกระบวนการทางความคิดขึ้นก็เมื่อ การรู้ของเราผ่านหูตาจมูกลิ้นกาย นะ รวมทั้งใจที่ไปคิดถึง อดีตคิดถึงอนาคตไปสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียง นะ มันก็จะเกิดกระบวนการปรุงแต่งต่อเนื่อง เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นตลอดเวลาเพราะนั้นเวลา ความรู้สึกนึกคิดเกิดขึ้นในจิตใจของเรา อย่าไปซีเรียส อย่าไปทุกข์ร้อนกับมัน มันเกิดขึ้น แล้วเดี๋ยวมันก็ดับไป มันเกิดขึ้นเดี๋ยว มันก็ดับไปทำไมมันดับไปเพราะมันไปเจอสิ่งใหม่นะตาหูจมูกลิ้นกายใจไปสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียงใหม่มันก็หมุนมันก็วนก็เวียนไปเรื่อยแต่ มันเห็นภาพได้ว่าเอ๊ะดูเหมือนว่ากิเลสมันเกิดขึ้นตลอดเวลา แต่ในความเป็นจริง นะ ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นตามความคิดเราทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้กระทำตามความคิดเราทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมไปทบทวนดูทำไมเราไม่ได้ทำล่ะ เพราะเราไปยับยั้งมันไว้ อะไรล่ะ ที่เป็นเครื่องมือไปยับยั้ง ตัวเราอ่ะ เราจะเรียกไอ้ ความสมมุตินี้ว่าตัวเราที่เรายึดมั่นถือมั่นก็ตามแต่แต่ในความเป็นจริงตามธรรมชาติของจิตมันจะมีเครื่องมืออีกอย่างหนึ่ง ที่ทำงานเป็นด้านตรงข้าม กับขันธ์ ทั้งห้าที่นำพาไปสู่การปรุงแต่งก็คือสิ่งที่เรียกว่าสตินั่นเองนะครับ สติเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตลอดเวลาเหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมจะเรียนท่านผู้ชม อย่างสม่ำเสมอนะครับในแทบทุกครั้งที่ได้พูดเนี่ยว่านะครับ คุณสมบัติของจิตเนี่ยมันทำงานได้ทีละอย่างนะครับ มันทำงานได้ทีละอย่าง ระหว่างมัน ปรุงแต่งไป พอสติมามันก็หยุดการปรุงแต่ง นะครับแต่ทำยังไงให้สติมันมาเรื่อย ก็มาจากหลักการอันเดิมอีกเลยครับว่ามันทำทีอย่างก็มารู้สึกตัวเสีย พอมารู้สึกตัวนะจิตมันไปอยู่ที่การรู้สึกตัวการรู้สึกตัว ด้วยกระบวนการการเป็นไปตามธรรมชาตินะครับ มันก็ไม่มีความคิด สติมันก็เจริญขึ้นเรื่อยๆในการปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เราจึงได้ยิน พ่อแม่ครูอาจารย์สอนว่าการปฏิบัติที่แท้จริงก็คือการเจริญสติ ก็เป็นไป ตาม หลักคำสอนในข้อที่สาม ที่ว่าทำจิตใจให้บริสุทธิ์นั่นเองเพราะเจริญสตินะครับ จิตนะ มันก็จะค่อยๆปล่อยวางมันไปเองตามธรรมชาติกิเลสก็เกิดตามธรรมชาติสติก็มาตามธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าเราทำให้สติเข้มแข็งขึ้นนะครับเราก็ จะค่อยๆรู้ค่อยๆเห็นความจริงว่าความจริงมันก็เป็นเช่นนั้นความจริงมันก็เป็นเช่นนั้นความจริงเป็นเช่นนั้น สรุปเมื่อตกผลึกว่าความจริงเป็นเช่นนั้น ความทุกข์ จรทั้งหลายที่เข้ามากระทบเรามันก็คลาย และถ้าเราเห็นความจริง ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับเกิดมาตาย แท้แน่นอนนะครับ ดูลมหายใจไปทำไปทำไป จนตกผลึกว่าสรรพสิ่งเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นั่นก็เท่ากับว่าเราได้ย่าง ก้าวย่างเท้าไปสู่เส้นทางแห่งการไม่เวียนว่ายตายเกิดแล้วอนุโมทนาทุกท่านครับสวัสดีครับ
ทำประกันภัยรถยนต์กับทิพยประกันภัยดียังไงดูนี่ค่ะ
หืมรถชนครับพี่
เดี๋ยวแม่โทรเรียกประกันฮัลโหล มาไว
น้ำครับ
ใส่ใจ
ไม่มากเรื่อง ต่อเลยค่ะ ทิป Smart Assist บริการพิเศษ พร้อมดูแลคุณทุกสถานการณ์
ครบทุกประกันภัยรถยนต์จากทิพยประกันภัยชั้นหนึ่งเริ่มต้นเพียง สี่พันเก้าร้อย บาท